มาคุยกันอีกหนึ่งแบรนด์ครับกับ 1 คลิปนะครับว่าเฮ้ยในปี 2025 เนาะจะมีกล้องตัวไหนนะครับเปิดตัวบ้างในแต่ละยี่ห้อครับ รอบนี้นะครับเราจะมาถึงยี่ห้อ Nikon นั่นเองครับ Nikon เนาะก็ที่ผมคาดการเอาไว้นะครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 4 ตัวที่อาจจะมีการเปิดตัวนะครับโดยตัวแรกนะครับที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันนะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์นะเพราะผมจำไทม์ไลน์ Nikon นะครับไม่ค่อยได้นั่นเอง ตัวแรกนะครับที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในปี 2025 นะครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Nikon Z9 Mark II นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นกล้องตัว flagship นะครับตัว full body เลย แล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ เหตุผลที่ไม่ควรจะเปิดเพราะว่าในปี 2024 ปีนี้นะครับที่เราถ่ายทำกัน มีการเปิดตัวนะครับในแง่ของ Canon EOS R1 คือในปีที่ R3 ออกอ่ะ C9 ก็ออกเลย แล้วก็ปีนี้ R1 ออกแต่ C9 Mark II ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ในปีนี้ A Alpha 1 Mark II ก็ออกแล้ว แต่ C9 ก็ยังไม่ออกนะครับ ซึ่งคาดว่าปีหน้าก็น่าจะมาแหละครับกับเจ้าตัว Nikon Z9 Mark II นั่นเองนะครับ ตัวที่ 2ในแง่ C7 ผมว่าอาจจะยังไม่มานะครับ เพราะว่าก็จะเป็นเจ้าตัว C8 ในเลเวลนี้ไปแทนละ น่าจะไม่ได้มี C7 นะครับที่จะเปิดตัวมา ถ้าตัวที่จะมาล่างกว่านี้นะครับก็คือเจ้าตัว Nikon Z5 Mark II นั่นเองครับ Z5 Mark II ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นในระดับกล้อง Entry นะครับของทาง Nikon ก็ให้ประสิทธิภาพที่พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังได้เซ็นเซอร์เจ้าตัว Full Frame นั่นเอง ตัวนี้ก็น่าจะมีการเปิดตัวนะครับออกมาเช่นเดียวกันในปี 2025 ก็จะเป็นตัวที่ลดสเปคจาก Z6 Mark 3 ที่มีสเปคที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะครับ ก็น่าจะเหลือ feel แบบประมาณ Z6 Mark II อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ย่อ body นะครับให้มันเล็กลงอาจจะตัดกันสั่นเพิ่ม แล้วก็ทำราคานะครับให้มันย่อมเยาเหลือสักแบบ 40,000 ปลายๆ40,000 กลางๆนะครับประมาณนี้เป็นสิ่งที่ ผมเฝ้ารอดูนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ZFC ก็ ในเมื่อประมาณเราเที่ยวผมกับเพื่อนเที่ยวกันปี 2021 ก็เปิดช่วงนั้นเนาะแล้วก็ 2021 ปีที่แล้วเปิด ZF มานะครับ เป็นกล้อง full frame ที่ retro แล้วก็ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าผมคาดว่าก็น่าจะมีแหละเจ้าตัว ZFC นะครับที่เป็นเจ้าตัว Mark II นั่นเองนะครับ ก็น่าจะตามตามกันมาครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่คาดว่าจะมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเจ้าตัว Nikon Z30 Mark II ครับ ปีนี้ก็มีทั้ง ZV-E10 Mark II นะครับ มีทั้ง XM5 เนาะก็จะเป็นกล้องไม่มี viewfinder นะครับ ไม่มีกันสั่นในราคาประมาณ 30,000 บวกลบเนาะ ประสิทธิภาพก็น่าจะได้เจ้าตัว 4K 60 แหละครับ เพราะว่าคู่แข่งมันได้หมดแล้ว ถ้า Z30 Mark II ไม่ได้ก็อาจจะหงอยๆนิดนึง แต่ถ้ามาถูกก็โอเคนะ แต่ผมคาดว่า Nikon ก็จะไม่ได้มาถูกขนาดนะครับ ว่าจะมาบวกแบบ 30,000 นะครับ บวกลบนั่นเองครับ ก็เลยตามชมกันก็ประมาณนี้ผมอาจจะไม่ได้มี in detail สำหรับทาง Nikon มากนะครับ แต่ก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันแล้วกันว่า เฮ้ยในปี 2025 นะครับ ก็น่าจะมีกล้องตัวไหนใน Nikon นะครับ เปิดตัวมาบ้างนั่นเองครับ คลิปนี้ก็อยู่ในช่วงนะครับซีรีส์ของช่วงปีใหม่เนาะก็ขออนุญาตนะครับ Happy New Year ทุกท่านนะครับ มีอะไรก็สมปรารถนาครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปละ สวัสดีครับ